ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 23 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile NBA UFC และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
Have Fun เพจรับ refund เงินจากการเติมเกมผ่าน mobile นะครับผมได้เงินคืน 100%ปลอดภัยหายห่วงด้วยประสบการณ์มากกว่า 5 ปีครับผม ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin Summer War Chronicle Damien Saga และเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผม ใครที่เสียดายเงินที่เติมเกมไปแล้วเนี่ยและอยากได้คืนนะครับผมติดต่อเลยครับ Have Fun ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
พร้อมแล้วมอส มาว่ะฮีโร่ PP เลือก4ครับ จัดไป เอ้ยดูเด็กคีวิวปาแป้งละจุงเบิก เอาใครครับ เอาใคร เลือกเลย ปาแป้ง เป็นพี่เอาปาแป้งเอาไว้ทำ SBC ต่อครับเอาคีวิวเหรอ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ เฮ้ย ลิเคน เอาใครครับ เอาใคร เอาใครครับ ก็ต้องฟอรันแล้วล่ะ โอเคครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ จัดไป มาว่ะม่วงหนึ่งเทาหนึ่งครับ ลาจุงเบิร์ก โจโค เดิร์กคุยและ ปีเตอร์โครอุชเอาใครครับ เอาใคร ครับ เอาใคร ครับ เอาลาจุงนะโอเค มาว่ะชิโนล่ามาแล้วสองนี้แหละ เอ้ยเฮียแม่งมีเทาตัวเดียวพ่อแม่ โดนแหว เอาใครครับ เอาใคร ครับ เอาใครครับ เอาใครครับ เอาเฮียหลุดอีกแล้วไอ้สัตว์เอาเฮียหลุดเกมมามึงไปเลือกเอาเองเลยแล้วกัน กูหลุดเกมไปแล้วไอ้เฮีย จัดไป เอาใคร ครับโอ้โหที่ขอบ แอบดูแพ็คครับ ขอให้โชคดีครับกาย มาว่ะโอ้โห หิวขนเลอะ โดโนแว่นแหละ เรียบร้อย ละจุงเบิร์ด เอาไข่ ครับ เอาไข่ครับ เอาไข่ครับ ขนเลอะนะขนเลอะนะ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับนากาตะต้องมาแล้วตำนานโลมาครับน้ามูเอา จัดไปน้ามู เอาไข่ครับ เอาไข่เลือกเลยครับ เอาไข่ ครับ เอาไข่ ครับก็ต้องมาคินนอตเอ้ยต้องมาเกตแหละครับ ตัวอื่นแม่งกระโปงขอบคุณครับนามู ไม่มาจังหวะนี้จะมาจังหวะไหน <laughs> มาว่ะสูตรเองเรียบร้อยครับ สูตรมึงไวมากไอ้เหี้ยแต่อย่างน้อยก็ได้คอโดบ้าครับผมแต่อย่างน้อยก็ได้คอโดบ้านะเฮ้ยคอโดบ้าแพงเอ้ย มันก็ไม่น่าแพงมากแล้วนะกูว่าไอ้เหี้ยแต่อย่างน้อยผมว่าได้พอดีคำครับผมว่าอย่างน้อยได้พอดีคำอย่างน้อยได้พอดีคำครับ คือยังไงก็ต้องคอโดบ้าแหละเซตเนี้ยไอ้เหี้ย จะเอาใครอ่ะต้องคอโดบ้าอยู่แล้วครับ เอาฟอรันเหรอก็แล้วแต่ เอาเหี้ยอะไรมาก็ ถ้าพูดแบบไม่รักษาน้ำใจก็ขยะทุกตัวครับ จัดไปเลิกเล่นแมนยู เอ้ยมาว่ะเฮ้ยอันนี้โอเคอยู่นะ เย้ ไอ้เหี้ยได้เย้ ไอ้เหี้ยได้คิงครับโอเคอยู่นะเย้ ไม่เอาคิงเหรอ เย้ พี่คิง พี่คิงเลยนะเว้ยจะเอาคีเวลจริงๆเหรอเอาคิงเถอะ เอาไปก็เอาเถอะครับ คีเวลแหละคีเวลแหละไอ้เหี้ยผมพูดเล่นเอาคิงแล้วเหี้ยอะไร ที่แต่ก็ช่างแม่งเถอะครับแม่งก็กากทั้งนั้นนะไอ้เหี้ยขอบคุณครับ จูแพ็คครับผม จัดไป เลดี้ มาว่ะม่วง1ซ้ำ1ครับ โซคันแจ๊ มาเกตสโมลาเล็กและ เสื้อสีขาวเห็นข้อศอกก็ต้องปาแป้ง เอาไข่ครับก็ต้องปาแป้งปะ เอาไข่ครับ ก็ต้องปาแป้งปะ ปาแป้งนะ แป้ง3ตัวจัดไป มาว่ะ1ม่วงไอ้เหี้ย ลาจุงเบิร์ก WC นากาตะมาคิว่ะเฮ้ยมาคิ WC ครับและ ปีเตอร์คราว เอาใคร ครับ เอาใคร ครับ พี่เลือกให้หน่อยตัวผมทองทั้งทีมเหรอ ตัวทองทั้งทีมเหรอหมายถึงเพิ่งมาเล่นน่ะเหรอ ไอ้เหี้ยก็ต้อง มีเดลไททันแล้วเอามาขี่ไป ว่าดูเอาดูเลทเอาจัดไป โอ้โหจัดไป3ทองดีครับผม มาเกตโจโคละจุงโห3ตัวตึงและ ละจุงอีกทีหนึ่งเอาไข่ครับ เอาไข่ครับเสร็จดี ไข่ ไข่ ลุงครับโอเคละจุงนะ what the duck that ขอบคุณครับ อาคิซิโอเล่น box to box ได้ครับ มาว่ะทองล้วนคนแรกวู เอาไข่ เอาไข่ครับ ทองล้วนหัวเซ็งเฮง มาแล้วครับ เอาไข่ ครับ ขอบคุณครับฟอร์ลั่นนะขอบคุณครับเกมหมาขอบคุณครับ มาว่าฝนเลอะมาจริงครับแต่ก็ได้ปาร์คมาด้วยนะแล้วก็ได้เค เอาไข่ครับ เอาไข่ ถ้าเป็นผมผมเลือกปาร์คนะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่เผื่ออยากได้ฝนเลอะ ถึงกับแถบจอเลยครับถึงกับจอดำเลยทีนี้ น่าจะพิมพ์หรือทำอะไรใครดีสุดพี่ปาร์คครับปาร์คถ้าเป็นผมผมเลือกปาร์คเซตนี้ยังพอมีประโยชน์อยู่บ้างถึง stat defense physical มันจะน้อย shooting มันน้อยแต่อย่างน้อยมันยังวิ่ง87ผมครับปาร์ค ครับผมครับต้องมาแล้วว่าบักเบฟ ไป จัดไป มาว่า2โจโค ครับ2โจโคเอาใคร ครับก็ต้องโจโคที่แทนวะ ถ้าเซตนี้ก็ต้องโจโคที่แทนไหมครับเซตนี้ ต้องโจโคที่แทนมาเซตนี้ เอาไข่ครับเบฟเอาไข่ครับ ขวาสุดเหรอใช่ครับใช่โจโคที่แทน ขวาสุดครับใช่ดีสุดแล้วล่ะอีก3ตัวนี่คือขยะเลย ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ แอบดูแล้วกันครับนี่ของน้องเบนซ์ครับจัดไป มาว่ะ3ทอง1เทาครับผม โจโคโบลิน นาคาตะ และ เห็นถ้วยแบบนี้ เจอซี่ดูเด็ก เอาไข่ ครับ เอาไข่ ครับ เอาไข่ ครับ ดูเด็ก ครับผมขอบคุณครับ ไป มาเร็ว เอ้ยเกณฑ์ขนเลอะขอบคุณครับน้องปอเช่ขอบคุณครับ มาวะ เย้ได้คอโดบ้ากับปลาแป้งเอาไข่ครับ เอาไข่ถ้าเน้นเล่นวันลีกก็ต้องคอโดบ้าปะ ถ้าเน้น SBC ก็ปลาแป้งครับอยู่ที่ว่าเน้นอะไรครับ ถ้าเน้นวันลีกวีคหน้าก็ต้องคอโดบ้าแต่ถ้าเน้น SBC ก็ต้องปลาแป้งครับ โอ้ไข่ครับ บ้าแพงไหมแพง400,000ต้องมีผมว่า300,000 300,000 400,000ต้องมีคอร์โดบา ขนาดมาคี WC แม่งยัง400,000เลยเฮีย ว่านี่คือ300,000 400,000ต้องมีครับมาในมือถือด้วยว่ะเย็ดเคมาครับดาร์ตมา ครับดาร์ตในมือถือครับ จัดไปครับดาร์ตจัดไป เย็ดแม่งโคตรรวดเร็วไอสัตว์ <laughs> ไม่มีเอฟเฟกต์ให้ลุ้นเฮียอะไรเปิดปุ๊บแป๊บปุ๊บปุ๊บสี่ตัว เหมือนแบบมึงจับไพ่อยู่4ใบแล้วไง มาขี่เลย มาขี่ครับ โอเคครับ ขออนุญาตโปรโมทกลุ่มสักนิดนึงนะครับผม กลุ่มนี้ชื่อ EA Sport FC Community by กอลา FIFA 23 เป็นกลุ่มของผมเองนะครับผมอยู่บน Facebook นะ กลุ่มนี้หลักๆก็จะมีการแบบรีวิวนักเตะนะครับผมรีวิวแผน เรื่องของเทคนิคการเทรดนักเตะเก็งกำไรอะไรต่างๆ ซึ่งผมจะเป็นคนลงรายละเอียดเองนะครับผมซึ่งเป็น Exclusive นะ อาจจะไม่ได้โพสต์ที่เพจหรือไม่ได้โพสต์เป็นคลิปใน YouTube ต่างๆนานานะครับผมก็ยังไงก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับผมก็สามารถไปกดเข้ากันได้นะครับผมหรือเข้าตามชื่อนี้ก็ได้เลยครับผม EA Sport FC Community by กอลา FIFA 23 Search ได้เลยครับผม